และเด็กๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับถ้าเคยตีไก่หรือว่าเลี้ยงไก่ชนนะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าไก่เลี้ยงไว้นานหรือเปล่าแล้วก็ตีเก่งหรือเปล่านะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวมาดูไก่ของพวกเราครับอ่าตอนนี้ไขลานเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูไก่ของใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พ่อโอเล่จะมาทำคลิปครับการชนไก่ของเราครับนี่วันนี้พ่อโอเล่มีไก่ชนมาด้วยแต่อันนี้เป็นลูกเจี๊ยบไซส์จิ๋วครับดูลีโอถือครับตัวนิดเดียว <laughs> เดี๋ยวมาดูไก่ของใครจะตีได้เก่งกว่ากันครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ของไลออนไก่สีอะไรลูก
ชมพูค่ะ
สีชมพูของลีโอครับ
สีเหลืองครับ
แล้วของทิกเกอร์ สีเขียวอันนี้ยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่ครับนี่ดูสังเวียนครับสังเวียนตีไก่ของเรา และเด็กๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับถ้าเคยตีไก่หรือว่าเลี้ยงไก่ชนนะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าไก่เลี้ยงไว้นานหรือเปล่าแล้วก็ตีเก่งหรือเปล่านะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวมาดูไก่ของพวกเราครับอ่าตอนนี้ไขลานเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูไก่ของใครจะแรงดีกว่ากันอาทิกเกอร์ขยับเข้ามาเลย อย่าลืมกดถูกใจและกดแชร์พวกเราด้วยนะครับอ่าสังเวียนพร้อมครับไก่พร้อมหรือยัง
เอามาแล้วค่ะ
อ่าดูทิกเกอร์ทิกเกอร์ยังไม่พร้อม
ก็เร็วๆ
เร็วหน่อยทิกเกอร์เร็วหน่อยทิกเกอร์เร็วหน่อย
กรรมการ สาม
อ่านับเลยสามสองหนึ่ง
ไป
เอาละครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไก่ทิกเกอร์หันหลัง
เอาเลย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 เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาค่ะเอาค่ะเอาเลยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ตอนนี้เป็นการตีหมู่แล้วครับตีทีเดียวสามตัวเลย
เอาแล้ว
ก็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 
ห้ามจับห้ามจับดูครับ
เอาดิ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 
มันจิกกันแล้วไก่ไก่ทิกเกอร์จิกตูดลีโอ ตอนนี้ไก่ทิกเกอร์ครับไก่
เราหยุดก่อนแพ้อ้อนชมพู
ของไลออนสีชมพูมาแล้วครับ
เอาเริ่มหยุดแล้ว
อ่าเริ่มหมดแรงนะครับตอนนี้ไก่หมดแรงเอาไขลานใหม่ไขลานใหม่เร็วเร็วเร็ว อ่าเดี๋ยวมาตีกันในยกสองดูซิไก่ใครจะชนะ อ่าพร้อมหรือยังหันหน้าชนกันสามสองหนึ่งปล่อย
เอาแล้ว เอ
เอาแล้วครับจิกกันใหญ่แล้วเร็วเร็วเร็วโอ้โอ้
เอ เอ เอ
เอ้ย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 
เอออนโดนลุมออนโดนลุม เอเอ
เอ้ย
เอาแล้ว
มาแล้ววนแล้วครับวนแล้ววนแล้ว
เอาแล้ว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 
เอาเลย
ไลออนอ่าทิกเกอร์สู้สู้ทิกเกอร์สู้สู้เร็วเร็วเร็ว เอาหันหน้าชนกัน
เอา
ไก่จะหมดแรงแล้วครับไก่จะหมดแรงแล้ว
มันจะหมดแรงแล
เอาแล้วเอาแล้วเอา
้ ว
อ่าจิกจิกกันใหญ่จิกกันใหญ่
แล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาใครแอะแอะ
มันไก่หรือมันลูกกระเจี๊ยบลูกเจี๊ยบหรือว่านกกระจอกกันแน่ ไก่ไม่มีแรงเลยตอนเนี้ย
กันไม่ได้
มันไม่ค่อยกินข้าวแน่เลยไก่พวกเนี้ยไม่มีแรงเลย อ่าเอาใหม่เอาใหม่เร็วเร็วเร็วสนุกดีสนุกดีแบบนี้เอามาเล่นตีกัน ที่บ้านเราไม่มีไก่จริงครับเลยต้องเอาลูกเจี๊ยบแบบนี้ครับเอามาเล่นตีกัน
ให้ร้อยแล้ว
อ่าไขลานให้แน่นครับเอาพร้อม เอาขนหลุดแล้วไลออนพอแล้วลูกสาม สองหนึ่งปล่อยเลย
เอาเกอร์ไม่ปล่อย
เอาก็ไป
อ่าทิกเกอร์ขี้โกงทิกเกอร์ปล่อยเร็วเร็ว
อ่ะ
ก็
เร็ว
ไปก็โกง้
มาแล วเอาแล้วครับชนกันแล้ว
ห้ามจับห้ามจับเออ
ทิกเกอร์ห้ามจับทิกเกอร์ห้ามจับ
ก็โกงแล้ว
เอาแล้ว
แล้ว
ของลีโอของไลออนจิกกันใหญ่เลยครับตอนนี้
เอาเลยเอาเลย
ทิกเกอร์มาแล้วทิกเกอร์มาแล้วไลออนโดนลุมไลออนโดนลุมแล้วสู้สู้หน่อยสู้หน่อย
เอาแล้ว
โอ้แรงมันดันกันไม่ไหว
อ่า
มันได้แต่ยืนคุยกันนะทิกเกอร์
ใช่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 
ไก่มันคุยกันแล้วเนี่ยมันไม่ได้จิกกันนะลูก อ่ามาอีกรอบหนึ่ง
ทางนี้แข่งสองคนดีกว่า
แข่งสองคนดีกว่า เอาไปวิ่งแข่งกันมันไม่ไปอะมันวิ่งวนนะไก่อันเนี้ยจะเอาไปแข่งกันก็ไม่ได้
เหมือนไดโนเสาร์
ใช่มันไม่เหมือนไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มันเดินทางตรงได้อันนี้มันไม่เดินนะ หาพร้อมหรือยัง สามสองหนึ่งปล่อยเลย
เอาเลยจิกจิกพี่อ๋อ
สู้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 เร็ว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 
เอ้ย
จิกพี่อ๋อ
จิกเอ้ยอ้ำ
จิกจิกโกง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 
ไก่ไลออนหมดแรงก่อนแล้ว เอาแล้วมันเริ่มพยักหัวแล้ว ยึกยักยึกยักหมดแล้วหมดแรงแล้ว
นี่ขนหลุดเลย
<laughs>
ของหนูขนหลุดเลยของพี่โอขนหลุด
สงสัยถ้าอยากเล่นตีไก่ต้องไปหาไก่จริงๆมาตีกันแล้วมั้ง เด็กๆที่ดูอยู่ทางบ้านครับใครเลี้ยงไก่ครับมาคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีไก่ครับต้องหาลูกเจี๊ยบเอามาเล่นตีกันแบบนี้ อ่ะพร้อมหรือยัง
ต้องเอา
มา
อ้าวสามสองหนึ่งปล่อยเลย
เอาแล้ว
อ้าว
เอาละครับมาแล้วทิกเกอร์เชียร์หน่อยทิกเกอร์เชียร์หน่อยเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
ไก่ใครจะแรงดีกว่ากันครับ
สู้สู้เออโอ้ยโดนจิกแล้ว เอ๊ะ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 
เพราะว่าสงสัยวันนี้ไม่มีไก่ใครแพ้แน่เลยเพราะมันไม่ล้มสักทีอ่ะ
ไป
มันหมดแรงก่อน นะมันหยุดแล้ว หมดแรงแล้ว
มาเราสิกัน
มันไม่จิกแล้วลูกมันเหนื่อยมันเหนื่อยฐานมันอ่อนเอ้ยลานลานมันไม่แรงพออันนี้มันใช้ไข่ลาน อ่ะคลิปนี้จบก่อนทิกเกอร์เดี๋ยวมาเล่นกันต่อในคลิปหน้านะครับจะถึงคิวพวกรถบังคับแล้วยังมีมาต่อคิวอีกหลายคันครับยังไม่ได้ทำการรีวิวให้ดูกัน อ่ะตอนนี้ตอนนี้ท้ายคลิปแล้วครับทิกเกอร์ขอกำลังใจหน่อยครับ
พี่พี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เกินด้วยครับ
ใช่แล้วครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด
ติดตามให้เราด้วยครับ
ใช่แล้วครับกดติดตามแล้วก็ต้องกดปุ่มอะไรด้วยลูก
กระดิ
กระดิ่งค่รับ
ง
ใช่แล้วครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบายกลับมาเล่นกันคลิปต่อไปครับ
จุ๊บจุ๊บ